เราก็เคยได้ยินเนาะว่าการซื้อบ้านเนี่ยเราไม่ได้เลือกบ้าน บ้านเป็นคนเลือกเรา มันช่างลุ้นเหลือเกินเหลือเกินก็ตื่นเต้นมาก พอรู้ว่าเราได้ก็รู้สึกมีความสุขแล้วอะไรแบบนี้ครับ ผมชื่อแคนนะครับ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นี่แหละ เราซื้อในหมู่บ้านพฤกษ์ลดานะครับ อยู่ตรงแถว 345 เซลล์ซื้อกับคุณอุครับผม คือเริ่มจากการที่ครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นนะครับ จากการที่เรามีอยู่กับพ่อแม่ แต่งงาน มีครอบครัว มีลูก ก็เลยมองหาว่าเราอยากจะ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับลูกของเรานะครับ ก็เลยเริ่มที่จะมองหาบ้านหลังใหม่เพิ่มขึ้นจากเดิมอะไรแบบนี้ครับ สิ่งแรกเลยคือมองก่อนว่าเราจะซื้อบ้านมือหนึ่งโครงการใหม่ หรือหาซื้อมือสอง แล้วพอซื้อมือสองแล้วก็มองอีกว่ามือสองเราจะซื้อกับผู้ขายโดยตรง หรือซื้อผ่านตัวแทนต่างๆอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเราค่อยๆเริ่มหาข้อมูลมาว่ามีเป็นแบบตัวแทนด้วยอะไรแบบนี้ครับ คนรอบข้างเนี่ยทักท้วงหมด ซื้อทำไมมือสองทำไมไม่ซื้อมือหนึ่งเลยล่ะอะไรแบบนี้ ซึ่งกว่าจะหาข้อมูล ให้เขาเข้าใจได้หมายความว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าทำไมเราถึงซื้อบ้านมือสองก็เพราะว่าเราดูข้อมูลแล้ว แล้วเราก็มาเจอกับ Bangkok Asset นะครับ ซึ่ง จากการสอบถามข้อมูลของคนที่เคยซื้อบ้านกับ Bangkok Asset จากในเว็บต่างๆเนี่ยก็คือ Bangkok Asset เท่าที่เราดูมาครับ ยังไม่ค่อยมี ความเห็นในด้านลบสักเท่าไหร่เนาะก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เราก็เลย มั่นใจและติดต่อเข้ามาครับ ทางบริษัทเนี้ยเขาทำบ้านได้ดี แล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยลองตัดสินใจมา สอบถามกับตรงนี้ดูครับ โจทย์ข้อแรกที่ได้ แบบว่าอยากจะหาให้ได้เลยคือ ความปลอดภัยแล้วก็มีสวนหย่อมทะเลสาบ เพราะบ้านหลังเดิมที่มีอยู่เนี่ยคือจะมีของพวกนี้ครบ แล้วพอย้ายมาก็อยากจะหาอะไรที่มันมีแบบนี้อยู่นะฮะส่วนมาก มักจะอยู่บ้านกันมากกว่าที่จะออกไปเที่ยวข้างนอก ที่สุดก็คือความปลอดภัย เพราะว่ามีลูกสาวครับ อยากจะซื้อ ความปลอดภัย สภาพแวดล้อมที่ดีให้กับลูกสาว นี่ส่วนสำคัญครับ จะเล่าให้ฟังว่า วันที่ตัดสินใจว่าโอเค ผมจะซื้อละ ก็ขับรถวนเข้ามาดูบ้าน กำลังขับผ่านเนี่ย มีเซลล์อีกท่านหนึ่งพร้อมกับลูกค้าเข้ามาดู ผมก็เอาแล้วไง เอาแล้วไงอะไรแบบนี้ตั้งแต่วันนั้นมาก็แบบพยายามคุยกับทางคุณอูตลอดว่า เอ๊ะ มีใครเข้ามาสนใจด้วยหรือเปล่า จะต้องมีการแข่งขันกันไหมอะไรแบบนี้ครับ เจ้าทงเจ้าที่นี่ก็ไปบนบานศาลกล่าวน่าดู เรียกว่าเอาทุกทางจนกว่าจะได้บ้านหลังนี้มาแบบนี้ครับ ทุกคน happy หมดเพราะว่าก่อนที่เราจะซื้อเนาะเราก็พาทุกคนมาดูมาตัดสินใจร่วมกันอยู่แล้วครับบ้านหลังนี้เกิดจากการตัดสินใจของเรา3คนว่าเฮ้ย ชอบนะอะไรแบบนี้ครับก็เลยซื้อครับชอบตรงมุมที่เป็นมุมด้านหลังซึ่งเป็นแบบว่าชิลๆโล่งๆโปร่งๆแล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วยอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีห้องเก็บของด้านหน้านางจะไว้ใส่พวกหนูอะไรแบบนี้ครับ ก็คืออยากจะทำห้องฮะทำห้องเก็บของเพิ่มทำห้องเหมือนกับห้อง เป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆอาจจะเป็นห้องแบบห้องนอนห้องทำงานเพิ่มเพราะว่าจากเดิมอะของเดิมอะดีอยู่แล้วนะแต่เราอยากจะได้ความกว้างขวางที่มากขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้ครับก็เลยต่อเติมด้วยก็เลย สภาพแบบนี้อยู่ครับตอนนี้ ข้อดีของ Bangkok Asset เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีหลายทำเลให้เราเลือกเนาะอย่างตอนที่พี่ซื้อเนี่ยพี่ก็มองว่าเฮ้ย อยากได้บ้านทำเลประมาณแถวเนี้ยเราก็เริ่มมาดูทำเล แล้วก็ติดต่อไปทางเซลล์คือคุณอุคุณอุก็จะแจ้งมาว่าแถวนี้มีค่ะมีหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้พอเข้ามาในหมู่บ้านปุ๊บมีหลังนี้หลังนี้เราไม่ต้องตะเวนหาบ้านเองไง เราแค่ใช้ตัวแทนให้เขาดูแลบ้านให้ พอซื้อเสร็จปุ๊บก็มีบริการหลังการขายอีกแตกต่างจากบ้านมือหนึ่งไหมผมมองไม่เห็นความแตกต่างเลยนะ นั่นเองครับก็เลยแบบขอบคุณ Bangkok Asset แหละครับที่ทำตรงนี้ให้กับพวกเราอะไรแบบนี้ครับ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ